รอยเสน่หา บทที่ 20 หลบหนี แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาภายในห้อง เปลือกตาของอารยากระพริบสองสามครั้ง และมันก็เปิดขึ้นอย่างช้าๆ หญิงสาวพยุงกายลุกขึ้นนั่ง และก็ต้องรีบตะครุบผ้าห่มขึ้นมากอดเอาไว้แนบอกทันที เพราะทั้งเนื้อทั้งตัวของเธอไม่มีเสื้อผ้าอยู่เลยสักชิ้น อารยากวาดสายตามองหาร่างของชายหนุ่ม แต่เธอก็พบเพียงความว่างเปล่า ภายในห้องนอนอันกว้างขวาง เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นล้วนเป็นสีบีจ ผ้าม่านและผ้าปูที่นอนเป็นสีฟ้าหม่น หญิงสาวรวบผ้าห่มขึ้นมาพันร่างกายอันเปล่าเปลือยของเธอเอาไว้ และพยายามขยับเพื่อก้าวลงจากเตียง เธออยากอาบน้ำ ใบหน้าของหญิงสาวเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา แต่ทันทีที่เท้าของเธอสัมผัสพื้น หญิงสาวก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ข้อเท้า แต่ยังดีที่อารยะเปิดประตูห้องเข้ามาเสียก่อน เขาจึงวิ่งเข้ามาช่วยพยุงร่างของหญิงสาวเอาไว้ได้ก่อนที่เธอจะล้มลงไปกองกับพื้น ดีนะที่พี่เข้ามาทัน ไม่อย่างนั้นอุ้มต้องล้มลงไปกองกับพื้นแน่ๆ ชายหนุ่มบอก พร้อมทั้งช้อนอุ้มร่างบอบบางของอารยาขึ้นไปวางไว้บนเตียงตามเดิม เมื่อจับหญิงสาวนั่งลงบนเตียงเรียบร้อยแล้ว อารยะจึงทรุดตัวลงนั่งบนเตียง และก้มลงไปดูที่ข้อเท้าของหญิงสาว ข้อเท้าของเธอบวมแดง อารยามองการกระทำของชายหนุ่มด้วยแววตาอ่อนโยน แต่เพียงแค่แวบเดียวเท่านั้น มันก็เปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวดุจเดิม ใช่ เธอยังรักเขาอยู่ เธอยังตัดใจจากผู้ชายใจร้ายคนนี้ไม่ได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานและเมื่อคืนที่ผ่านมา เธอก็ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นเพราะความรักที่เธอมีให้แก่เขา แต่เธอก็ไม่มีวันยอมให้อภัยเขาง่ายๆแน่ คิดเหรอว่าเขาทำกับเธออย่างนี้ แล้วเธอจะยอมอภัยให้เขา ฝันไปเถอะ อารยาคิดในใจ เดี๋ยวพี่จะตามหมอมาดูอาการให้ สงสัยว่าคงจะแพลงน่ะ นอนเฉยๆล่ะ อย่าเพิ่งขยับ ชายหนุ่มบอก อารยาสังเกตว่าในขณะนี้ชายหนุ่มอยู่ในชุดทำงานเรียบร้อย เสื้อเชิ้ตสีขาวกับกางเกงสแล็กสีดำ เมื่อพูดจบ ชายหนุ่มก็ลุกขึ้น เขามีงานต้องทำ และมันก็สำคัญมากเสียด้วย ถ้าไม่อย่างนั้น เขาคงจะไม่ยอมห่างจากเธอเป็นแน่ ยิ่งเธอมาเจ็บตัวเพราะเขาเช่นนี้ เขาก็ยิ่งต้องดูแลเธอเพื่อเป็นการไถ่โทษที่เขาทำให้เธอเจ็บ แต่ทว่างานก็คืองาน และนี่แหละคืออารยะ เขาถึงสามารถดูแลและบริหารกิจการของพาณิชย์กรกุลกรุ๊ปได้ดี เพราะเขาสามารถแยกแยะเรื่องงานออกจากเรื่องส่วนตัวได้ และมันก็ทำให้กิจการต่างๆที่อยู่ในเครือพาณิชย์กรกุลกรุ๊ปสามารถขึ้นมาอยู่ในอันดับหนึ่ง โดยที่คู่แข่งไม่สามารถที่จะขึ้นมาเทียบเทียมได้ อารยะลุกขึ้นและหันกลับไปมองร่างบอบบางของผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นภรรยาของเขาแล้วอีกครั้ง ถึงแม้ว่ามันจะแค่ทางพฤตินัยก็ตาม เขาไม่เคยใช้คำนี้กับผู้หญิงคนไหนมาก่อน มีเธอเพียงคนเดียวที่เขาเต็มใจที่จะใช้คำนี้ เธอยังไม่ยอมพูดจากับเขาสักคำ เอาแต่นั่งหน้าบึ้ง ชายหนุ่มมองพิจารณาผิวขาวนวลบริเวณต้นคอและหัวไหล่ที่พ้นชายผ้าห่มออกมา มีรอยคิสมาร์คที่เกิดจากฝีมือของเขาหลายแห่งอย่างภาคภูมิใจ อารยาไม่สนใจที่จะฟังชายหนุ่มพูด เธอเบือนหน้าหนีไปอีกทาง ไม่อยากที่จะมองหน้าคนใจร้าย ที่ทำร้ายและทำลายเธอจนไม่เหลือความภาคภูมิใจอะไรแล้ว พี่สั่งข้าวต้มมาให้แล้ว เดี๋ยวเด็กคงจะเอาเข้ามาให้ วันนี้พี่มีประชุมสำคัญ ขอลงไปประชุมสัก 3-4 ชั่วโมงแล้วจะรีบกลับ อุ้มอยู่คนเดียวไปก่อนนะ เมื่อพูดจบ ชายหนุ่มก็ก้มหน้าลงมาหอมแก้มเนียนใสของหญิงสาวหนึ่งทีด้วยความรวดเร็ว ใบหน้าที่บึ้งอยู่แล้วยิ่งบึ้งเข้าไปใหญ่ ตาบ้า ฉวยโอกาส อารยานึกบริภาษชายหนุ่มในใจใบหน้าร้อนวูบ จะเอาอะไรก็เรียกใช้อำนาจได้นะ ชายหนุ่มบอก พร้อมทั้งเดินไปเปิดประตูตู้เสื้อผ้าที่ฝังอยู่ที่ผนัง เพื่อหยิบเสื้อสูทออกมาสวมใส่ และทันทีที่ร่างของชายหนุ่มเดินออกจากห้องไป น้ำตาแห่งความเสียใจก็พลันไหลรินออกมาจากดวงตาคู่หวานในทันที ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ ที่ร่างบอบบางของอารยานั่งร้องไห้อยู่บนเตียงเช่นนั้น เมื่อร้องไห้จนพอใจแล้ว หญิงสาวจึงค่อยๆขยับลงจากเตียงอย่างระมัดระวัง เดินกระเพลกไปเข้าห้องน้ำ เปิดน้ำ และเข้าไปยืนใต้ฝักบัวเพื่อล้างคราบสกปรกออกจากร่างกายของเธอ อีตาบ้า หญิงสาวบริภาษชายหนุ่มทันทีที่เธอส่องกระจกและมองเห็นร่องรอยตามเนื้อตามตัวที่ชายหนุ่มทิ้งเอาไว้ เพราะมันมากมายเหลือเกิน เมื่ออาบน้ำจนพอใจแล้ว หญิงสาวจึงเดินกระเพกออกมาจากห้องน้ำ โดยมีผ้าขนหนูสีขาวผืนใหญ่พันร่างออกมาเพียงผืนเดียว หญิงสาวพยายามมองหาเสื้อผ้าของเธอที่เธอใส่มาเมื่อวานนี้แต่มันก็ไม่มี จึงเดินกระเพกไปที่ตู้เสื้อผ้าใบใหญ่ของชายหนุ่ม เปิดออกและหาเสื้อผ้ามาสวมใส่ หนี เธอต้องหนี เธอต้องหนีไปจากที่นี่ให้ได้ เมื่อคิดได้ดังนั้นอารยาจึงหยิบเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีฟ้าอ่อนของชายหนุ่มออกมาหนึ่งตัว จัดการสวมใส่ในทันที เธอเป็นคนรูปร่างผอมบางผิดกับชายหนุ่ม ดังนั้นเมื่อเธอสวมใส่เสื้อเชิ้ตของชายหนุ่มมันจึงยาวคลุมลงมาเกือบถึงหัวเข่า หญิงสาวพับแขนเสื้อขึ้นเล็กน้อยเพื่อความทะมัดทะแมง และแล้วสมองอันชาญฉลาดของเธอก็คิดแผนการหนีได้ทันที ก่อนอื่น เธอต้องโทรศัพท์หาอานนท์ผู้เป็นเพื่อนก่อน และไม่รอช้า ร่างบางของอารยาก็เดินกระเพกไปนั่งลงที่เตียง และจัดการต่อสายโทรศัพท์หาอานนท์นายแพทย์หนุ่มผู้เป็นเพื่อนทันที เพียง3 นาทีต่อมา เธอก็นัดแนะกับผู้เป็นเพื่อนเรียบร้อย ต่อไปก็คนของชายหนุ่ม อารยาค่อยๆเดินกระเพกออกมาจากห้องนอน และเพียงแค่เธอเปิดประตูออกมา เธอก็เห็นลูกน้องของชายหนุ่มทันที เพราะเขากำลังยืนจัดโต๊ะอาหารให้เธออยู่ หญิงสาวส่งยิ้มให้แก่คนของชายหนุ่มบางๆ เพื่อเป็นการผูกมิตร และทำให้ตายใจ พร้อมทั้งเดินลากเท้าไปทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ บนโต๊ะอาหารขนาดเล็ก มีถ้วยข้าวต้มกุ้งหน้าตาน่าทาน น้ำส้มคั้นหนึ่งแก้ว และน้ำเปล่าอีกหนึ่งแก้ววางเอาไว้พร้อมแล้ว เชิญทานอาหารเช้าครับ อำนาจบอก พร้อมทั้งเดินถอยห่างออกมาจากโต๊ะเล็กน้อย ชื่ออะไรหรอคะ อารยาเอ่ยถาม อำนาจครับ ฉันจะรบกวนอำนาจให้ออกไปซื้อเสื้อผ้าให้ฉันหน่อยได้ไหม เดี๋ยวฉันจะจดรายละเอียดให้ หญิงสาวเริ่มดำเนินการตามแผนการของเธอทันที ผมว่ารอคุณยะก่อนดีกว่านะครับ อำนาจตอบ ไม่เป็นไรหรอก ฉันบอกเจ้านายของอำนาจแล้ว เดี๋ยวคุณหมอจะเข้ามาตรวจ ฉันไม่อยากอยู่ในชุดนี้ อารยาให้เหตุผล อำนาจเริ่มเห็นด้วยกับนายหญิงคนใหม่ เพราะดูแล้วร่างบอบบางของนายหญิงคงจะไม่มีอะไรเลยนอกจากเสื้อของผู้เป็นนายของเขาเพียงตัวเดียว มันคงจะไม่เหมาะนัก ถ้าจะมีใครมาพบเห็นเธอในสภาพนี้ ไม่ต้องกลัวฉันหนีไปไหนหรอก เสื้อผ้าก็ไม่มีใส่ เงินสักบาทก็ไม่มี แถมขายังเจ็บแบบนี้อีก จะหนีไปไหนได้ล่ะ อารยาพยายามพูดให้อำนาจเชื่อว่าเธอจะไม่หนีไปไหนจริงๆ ก็ได้ครับ อำนาจรับคำเมื่อจำนนต่อเหตุผลที่อารยาหยิบยกขึ้นมาอ้าง นี่จ้ะ อำนาจส่งกระดาษนี้ให้แม่ค้าเลยนะ เดี๋ยวเขาจะหยิบให้เอง เอาสัก 2-3 ชุดก็พอ อารยาบอกพร้อมทั้งส่งกระดาษที่เธอจดรายละเอียดของสัดส่วนของเธออย่างมั่วๆให้แก่คนของอารยะ ขอบใจมากนะ อารยาส่งยิ้มให้อำนาจอย่างอ่อนหวาน และแกล้งหันไปหยิบช้อนตักข้าวต้มกุ้งรับประทานเงียบๆ เมื่อเห็นว่านายหญิงคนใหม่นั่งทานอาหาร อำนาจจึงเห็นว่าเป็นการดีที่เขาจะรีบออกไปหาซื้อของให้ตามที่เธอสั่งในตอนนี้ ถ้าอย่างนั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ แล้วผมจะรีบกลับมา อำนาจบอก พร้อมทั้งเดินออกไปจากห้องในทันที อารยาแอบลอบถอนหายใจออกมาเบาๆ หญิงสาวรีบวางช้อนลง และรีบเดินลากเท้าไปยังประตูห้องอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าเธอจะรู้สึกเจ็บแปลบที่ข้อเท้า แต่เธอก็พยายามอดทนข่มความรู้สึกเจ็บปวดเอาไว้ เพราะนี่มันก็ใกล้จะถึงเวลาที่เธอนัดกับอานนท์เอาไว้แล้ว และแล้วความพยายามของหญิงสาวก็เป็นผลสำเร็จ เพราะเธอสามารถเดินมาถึงลิฟต์จนได้ 3 นาทีต่อมา อารยาจึงลงมายืนอยู่ที่บริเวณด้านหลังของโรงแรม ซึ่งเป็นสถานที่ที่เธอนัดกับผู้เป็นเพื่อนเอาไว้ เมื่ออานนท์เคลื่อนรถเข้ามา อารยาจึงรีบเปิดประตูและเข้าไปนั่งอยู่ภายในรถทันที สภาพและการแต่งเนื้อแต่งตัวของผู้เป็นเพื่อน นายแพทย์หนุ่มมองปราดเดียวก็พอจะเดาได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนของเขา อุ้มมีอะไรจะเล่าให้นนท์ฟังหรือเปล่า นายแพทย์อานนท์เอ่ยถาม หลังจากที่เขาพารถเคลื่อนออกมาจากบริเวณโรงแรมแล้ว ไม่มีอะไรหรอก อารยาปฏิเสธ เธอยังไม่อยากที่จะพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเธอให้ใครฟังตอนนี้ แล้วอุ้มจะให้นนท์พาไปส่งที่ไหน อานนท์ถามต่อ ที่บ้านพักของอุ้มน่ะ อารยาตอบเพื่อน อานนท์จึงไม่อยากที่จะเซ้าซี้ถามอีก เพราะมันจะเป็นการละลาบละล้วงจนเกินไป เอาไว้ถ้าเพื่อนของเขาอยากเล่าให้ฟังเมื่อไหร่ เดี๋ยวเธอก็เล่าให้เขาฟังเองนั่นแหละ อานนท์พารถเข้ามาจอดสนิทยังบริเวณหน้าบ้านพักที่อารยาและบรรดาทีมงานมาเช่าอยู่ แต่ในวันนี้ บ้านทั้งบ้านเงียบสงบ เพราะบรรดาทีมงานและคนงานต่างพากันทำงานอยู่ที่บ้านข้างๆ ซึ่งเป็นบ้านพักริมทะเลของชายหนุ่ม ขอบใจมากนะนนท์ แล้วเจอกัน อารยาหันมาบอกกับผู้เป็นเพื่อนของตน อานนท์ค้างรับ พร้อมทั้งส่งยิ้มบางๆให้แก่เพื่อน บายจ้ะ อารยาบอก พร้อมทั้งเปิดประตูลงไปจากรถยนต์ของผู้เป็นเพื่อน เดินกระเพกหายเข้าไปในบ้าน เพื่อเก็บข้าวของเดินทางกลับกรุงเทพ อานนท์มองตามร่างบอบบางของผู้เป็นเพื่อนไปด้วยแววตาอ่อนโยน ในฐานะเพื่อน เขาก็ช่วยเธอได้เพียงเท่านี้แหละ แต่เขาก็อดที่จะสงสัยไม่ได้ว่า อารยากับนักธุรกิจหนุ่มที่มีนามว่าอารยะ น่าที่จะมีความเกี่ยวพันกันอย่างแน่นอน เพราะข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อเช้า เขามั่นใจว่าสาวน้อยที่ตกเป็นข่าวกับอารยะคือเพื่อนของเขา ถึงแม้ว่ารูปมันจะเห็นหน้าสาวน้อยที่อยู่กับอารยะไม่ชัด แต่ทางรูปร่างและเสื้อผ้า มันช่างเหมือนกับชุดที่อารยาสวมใส่เมื่อวานนี้เหลือเกิน ครึ่งชั่วโมงต่อมา อารยาก็เดินถือกระเป๋าเดินทางใบย่อมของเธอออกมาจากบ้านพัก ที่เธอและทีมงานมาเช่าอยู่ หญิงสาวจัดการนำกระเป๋าใส่ท้ายรถ และขับตรงออกไปจากบ้านพักทันที เพื่อมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร ตอนนี้เธอขอกลับไปตั้งหลักที่กรุงเทพก่อน แล้วค่อยคิดอีกทีว่าจะทำยังไงต่อไป โดยที่เธอไม่รู้สักนิดว่า เธอได้ทิ้งระเบิดลูกใหญ่เอาไว้เบื้องหลัง ปั้ง เสียงทุบโต๊ะดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งห้อง บรรยากาศภายในห้องทำงานของชายหนุ่มในขณะนี้ช่างเหมือนกับแดนประหารของบรรดาคนสนิททั้งสามและผู้จัดการโรงแรมแห่งนี้ ทั้งสี่คนยืนก้มหน้านิ่งเพื่อรอรับโทษที่ไม่สามารถดูแลผู้หญิงของเจ้านายได้ ปล่อยให้เธอหายตัวไป ระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่เห็นทีว่าคงจะต้องปรับปรุงใหม่ซะแล้ว แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ แถมยังขาเจ็บขนาดนั้นยังปล่อยให้ออกไปจากโรงแรมได้อย่างง่ายดาย มันน่าไล่ออกให้หมด ชายหนุ่มพูดเสียงเครียด ผมผิดเองครับคุณยะ ถ้าผมไม่ออกไปซื้อของ เธอก็คงจะหนีออกไปไม่ได้ อำนาจยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว เพราะเขาผิดเอง เขาชะล่าใจเกินไป แต่ใครจะไปคิดล่ะว่าอารยาจะกล้าหนีไปในสภาพเช่นนั้น เอาเถอะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาตามหาคนผิด ไปเตรียมรถ ฉันจะกลับกรุงเทพ อารยะสั่งเสียงดุ เพราะเขามั่นใจว่ายังไงซะ อารยาจะต้องเดินทางกลับกรุงเทพอย่างแน่นอน เพราะคนของเขาไปดูที่บ้านพักริมทะเลของเขาที่เธอและบรรดาทีมงานของเธอทำการตกแต่งอยู่แล้วไม่เจอ เธอจะไปที่ไหนได้ ถ้าไม่อยู่กรุงเทพ เธอก็อาจจะกลับบ้านที่เชียงใหม่ ต่อให้เธอหนีไปไกลแสนไกล เขาก็จะพลิกแผ่นดินเพื่อตามหา เขาไม่ยอมปล่อยให้เธอหนีไปจากเขาได้หรอก คอยดูนะ ถ้าเจอตัวเมื่อไหร่ จะลงโทษให้เข็ดหลาบ คราวหน้าคราวหลังจะได้ไม่กล้าหนีไปจากเขาอีก อารยะคิดในใจอย่างหมายมาด แล้วต่อไปก็อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกล่ะ ชายหนุ่มสั่งเสียงเครียด ครับ ทั้งสี่คนรับคำพร้อมกันก่อนจะแอบลอบระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก เกือบไปแล้วไหมล่ะเรา ไม่น่าเลย นายหญิงไม่น่าทำกันอย่างนี้เลย เงาหัวแทบหาย อำนาจคิดในใจอย่างหวัดหวาดกับการกระทำของนายหญิงคนใหม่